ถ้าเธอโดนมันจับเข้าให้น่ะ มันจะกรี๊ดใส่หน้าเธอ ฉันเคยเจอมาแล้วล่ะ มันน่ากลัวมากเลย <laughs> ฉันบอกเธอไม่ฟังแล้วไงนะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่อง BazyLazer นะคะ แล้ววันนี้บาสจะพาไปเล่นเกม Roblox ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปรับชมกันเลย ไปด้วยกันเลย เออ คุณครูคะ หนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ พอดีว่าหนูปวดชิงช่องมากเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ เธอจะออกจากที่นี่ไปไม่ได้ เพราะฉันไม่อนุญาตให้ใครที่ไหนออกจากห้องเรียน ขณะที่ฉันสอนอยู่ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะฟาดด้วยไม้บรรทัดอันนี้ ให้เจ็บจนตายไปเลย ให้ตายเถอะ ฉันปวดฉี่จะตายอยู่แล้วนะ นาตาลี เราควรทำอย่างไรดีล่ะ เออ ฉันว่านะ เราควรเปิดสวิตช์น้ำไหม เพราะว่าคุณครูเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ยังไงก็ต้องช็อตอยู่แล้ว จี๊ดๆก็ว่าอย่างนั้นนะ ได้เลยงั้น เราเปิดสวิตช์กันเถอะ ชืบ เออ กด E ชืบ เออ เออ นั่นใครทำร้ายฉันนะเออชุดชุดชุดโอ๊ยโอ๊ยตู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 ตอนนี้แหละนาตาลี เราหนีกันเถอะ นาตาลี น่ากลัวชะมัดยากเลย โรงเรียนแห่งนี้เนี่ย ถึงจะเป็นโรงเรียนสอนสายลับชั้นเลิศ แต่ฉันว่าฉันไม่ค่อยชอบกับระบบการสอนสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันทรหดน่ะ เธอว่าไหม นาตาลี เมื่อกี้ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เธอไม่ได้ฝันไปหรอก ยังไงเราก็ต้องออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนนะนะ เฮ้ย ค่อนข้างน่ากลัวมากเลย เอาจริงๆ ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยนะเนี่ย มันมืดไปหมดเลย ถึงแม้จะเรียนสายลับมาเป็นสิบปี แต่ฉันก็ยังกลัวความมืดอยู่ เอ อุ๊ยอุ๊ย จะหนีไปไหนคะนักเรียน มาให้คุณครูตีนะสักดีนะคะ โดนอีกแล้ว ให้ตายเถอะ คุณครูสมศรีเนี่ย ตามไม่เลิกเลย ฉันน่ะเบื่อจริงๆ อุ๊ย มาอีกแล้ว มาให้คุณครูตีซะดีๆนะคะนักเรียน ให้ตายเถอะ ต้องหนีไปทางไหนนะนาตาลี เธอนำฉันไปหน่อยสิ จี๊ดจี๊ดตามจี๊ดจี๊ดมานะ เลี้ยวขวาไหมนาตาลี เลี้ยวซ้ายเหรอ เฮ้ย จะต้องไปทางไหนเนี่ย นาตาลี นาตาลี เธอช่วยฉันด้วยสิ ฉันกลัวความมืด ฮิฮิฮิเธอไม่มีวันหนีจากฉันได้ มาให้ฉันตีซะดีๆนะ พวกเด็กเหลือขอ ไม่ยอมหรอก ใครจะไม่ยอมให้คุณครูตีล่ะ แค่นี้ก็จะตายอยู่แล้วนะ ตูดเป็นรอยหมดแล้ว โอ้โห ไม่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  ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย นาตาลี เธออยู่ไหนเนี่ย ฉันหาทางออกไม่เจอล่ะ ให้ตายเถอะ ฮะ นี่ไง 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 นาตาลีช่วยฉันด้วย โอ้ย คุณครูไปแล้วล่ะ นาตาลี เฮ้ย ฉันน่ะกลัวมากเลย เอาจริงๆนะ อะ นาตาลีเธอไม่ฟังฉันเลยนะ เออ ขอโทษที พอดีฉันรีบอะนะ ครูสมศรีนี่น่ากลัวจริงๆเลยนะ ว่าไหมล่ะ นาตาลี เออ ฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะ ฉันน่ะโดนครูสมศรีตีมาเป็นสิบสิบรอบ และทุกรอบเนี่ย ฉันฉันเจ็บมากเลย จีจีดว่าไหมล่ะ จีจีดก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันครับ ไปกันเถอะนาตาลี ฉันว่าข้างหน้าเนี่ย มันจะต้องเป็นทางออกแน่ๆ เอ้ย แล้วเราลงมากันทำไม เฮ้ย นาตาลีเธอต้องระวังนะ โอ้โห พวกเด็กโดดเรียนเนี่ยเต็มเลย ฉันก็เป็นเด็กโดดเรียนเหมือนกันนะเนี่ย เราจะต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้ โดยที่ใช้วิชาสายลับที่ฉันเรียนมาเนี่ย กระโดดข้ามผ่านไปให้ได้ เอาละนะ ชืบ เออ ตามผมมา ตามผมมา ผมเรียนมาเยอะ ไม่ต้องมาสอนฉันหรอกฉันรู้นะ ไปกันเลย อึดชึบ อึดชึบ นาตาลี เธอรีบมาเร็ว จะได้รีบออกจากที่นี่ ระวังแสงเลเซอร์นะ มันค่อนข้างน่ากลัวมากเลย ถ้าเธอโดนเข้าไปเนี่ย มีหวังตายแน่นอน อึดชึบ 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 เออ แล้วที่นี้ยังไงต่อเนี่ย โอ้โห พวกเด็กโดดเรียนเยอะจริงๆเลย นาตาลี เธอต้องระวังนะตรงเนี้ย เธอไม่รอฉันเลย นาตาลี นาตาลี ฉันบอกแล้วไม่ฟังเป็นยังไงล่ะ ให้ตายเถอะ ทำไมพวกเด็กโดดเรียนนี่มันเยอะจริงๆ ฉันว่าคุณครูเนี่ยสงสัยคงจะโหดเกินไป ดุด่าว่านักเรียนเกินไปจนนักเรียนเนี่ยโดดเรียนกันเป็นตามแถวเลย เอ๊ะ ฉันจะมัวแต่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย ฉันก็ต้องหนีเหมือนกัน เฮ้ย ถึงฉันจะเป็นสายลับ แต่ฉันก็ไม่ทนกับที่นี่เหมือนกัน เพราะว่ามันทรหด ชืบ นาตาลี มาเร็ว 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 ไปกันเลย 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 พวกเราไปกันเลย โอ้ย โดดเรียนกันเลย นี่พวกนายไม่ต้องมารอฉันหรอกนะ ไปกันเถอะ ไปกันเลย ฉันบอกนาตาลีเราไปกันเถอะ เธอต้องระวังนะถ้าหนามนี้แทงเธอน่ะ เธอต้องตัวแตกแน่ๆเลย เออ ให้ตายเถอะ โดนเองเหรอเนี่ย ต้องไปกระโดดใหม่ไหม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วนาตาลี เฮ้ย รีบตามฉันมาเร็ว เออพ่อเออแม่นางหัวหนังสือ เธอนี่เป็นเด็ก gifted ไม่ใช่เหรอ ฉันจำได้เธอสอบได้ที่หนึ่งของห้องแล้วทำไมเธอโดดเรียนล่ะ เออ พอดีว่าฉันไม่ชอบที่นี่น่ะ ฉันจะไปแล้ว แต่ฉันจะไม่อยู่อีกต่อไป ฉันไม่ชอบครูสมศรี คุณครูเขาช่างดุร้าย เออ ฉันเออเออเออให้ตายเถอะ ไปกันเถอะนาตาลีอย่าไปสนใจเลย เฮ้ย เรียนมากจนบ้าแล้วนะเนี่ย แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ยนาตาลี นี่มัน ห้องบาสเกตบอลนี่ ฉันไม่ชอบเลยวิชาเนี้ย ฉันได้เกรดศูนย์ตลอดเลย เพราะฉันขี้เกียจออกกำลังกาย และที่สำคัญฉันไม่ชอบเล่นบาส แต่ฉันชอบดูผู้ชายเล่นบาสนะเนี่ย <laughs> อย่าว่าใครเลย อย่าบอกใครนะ เธอนี่นะมันจริงๆเลยนะ นาตาชา ไปกันเถอะ อย่ามัวแต่พูดพร่ำทำเพลงเลย เดี๋ยวคุณครูมา ให้ตายเถอะคุณครูมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องรีบหนีแล้วล่ะ นาตาลี
นี่พวกเธอจะไปไหนกัน อย่าให้ครูโกรธไปมากกว่านี้เลยนะ
เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลย โอ้ย กระโดดลงท่อกระโดดลงท่อ จนถึงตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นก๊าซลมตด ถ้าโดนเข้าไปเนี่ยมีหวังช็อกตายคาที่แน่เลย เพราะว่ามันเหม็นมาก เฮ้ย ฉันต้องระวังระวัง อึดชึบ เออ ให้ตายเถอะ เอาใหม่ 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 อึดชึบ นาตาลี เธอรอฉันด้วยนะ ฉันรอเธออยู่แล้วล่ะ ไปกันเถอะ ได้เลย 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 เฮ้ย การเป็นสายลับเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย และการออกจากโรงเรียนที่เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลย ไปกัน ไปกัน ไปกันทุกคน แม่หัวหนังสือก็ตามฉันมาสิ เฮ้ย ไม่ต้องยืนบื้ออยู่ตรงนั้นหรอกนะ ตามฉันมาเลย นาตาลีรีบมาเร็ว ได้ได้ ฉันจะกำลังไป เออจึ๊บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวจังเลย กลัวจังเลย ให้ตายเถอะ ด่านนี้ตายบ่อยเนี่ย แต่แต่ตอนนี้ไม่ตายแล้ว แม่หัวหนังสือเธอจะตามกลับมาทำไม ฉันแค่อยากช่วยพวกเธอแค่นั้นแหละ เอาว่าแต่นาตาลี เธอตกเหรอ ไม่ได้ตก ฉันแค่กลับไปเริ่มใหม่เฉยๆ จี๊ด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 ก็ว่างั้นเหมือนกัน จี๊ดจี๊ดนี่เธอพูดได้ได้แค่แค่นี้เองเหรอ โอ้ยจะติดอ่าง มาแล้วนาตาลี เฮ้ย มาเร็ว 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 ทุกคนจะต้องผ่านจากที่นี่ไปให้ได้ และจะออกจากที่นี่ให้ได้ ไปกันเร็ว ขึ้นบันไดตามฉันมานะ ชึบ ถึงตรงนี้แล้ว เขาให้ระวัง Beware the dark ให้ระวังเป็ดงั้นเหรอ เป็ดอะไร ก็แค่เป็ดเองไม่ใช่เหรอ มันจะน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเนี่ยชอบเป็ดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเป็ดปักกิ่ง เป็ดต้ม หรือเป็ดต้มยำ เออ สงสัยฉันจะหิวละมั้ง ไปดีกว่า เฮ้ยชืบ นาตาลี เธอนำไปเลย เฮ้ย ที่นี่มันมืดมากเลย นาตา โอ้เออเออนั่นมันว้าเป็ด เป็ดกับกาบ นาตาลี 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 โอ้ย เจ้าเป็ดบ้า มาอีกแล้ว นั่นไง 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 เจอทางออกแล้ว นาตาลีรอฉันด้วย ชึบ โอ้ย ในที่สุด เราก็หนีจากเป็ดบ้านั่นได้สักที ฉันน่ะเหนื่อยจริงๆเลย นาตาลี ไปกันเถอะ ว่าแต่ นาตาลี เธอได้ยินเสียงอะไรไหม เออ ข้างบนนั้นมีกับดักแหละนาตาลี เธอต้องระวังให้ดีนะ เฮ้ย หนีเร็ว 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 พวกเพื่อนน่ะ หนีเร็ว พวกเธออย่ามาอยู่ที่นี่เลย อันตรายจริงๆนะ ที่นี่มันไม่ใช่โรงเรียนแล้ว มันเหมือนคุก โอ้ย แล้วมันก็เหมือนนรกมากด้วย เออ ให้ตายเถอะตายอีกแล้ว อืม ตดไปหนึ่งที โอ้ย my god มาก ให้ตายเถอะฉันเก่งจนตดแตกแล้วเนี่ย ไม่ผ่านสักที นาตาลี เธอขึ้นมาได้หรือยังนะ นาตาลี ฮัลโหล นาตาลี เออ ฉันกำลังขึ้นไปนะ รอฉันแป๊บหนึ่งนะ ฉันกลัวมากเลย ฉันไม่ชอบอะไรแหลมๆแบบนี้ มันทำให้ฉันหวาดเสียว งั้นเธอรีบขึ้นมานะ พวกเพื่อนรออยู่ สวัสดี แม่สาวผมยาว เออ สวัสดีนะ เราไปก่อนนะ เออ เธอไปเถอะ โอ้ย ตายแล้ว อยู่ๆก็โดนเมินเฉยเลย แล้วนาตาลีเนี่ยช้าจริงๆเลยนะเนี่ย ฉันรอมานานแล้ว มาแล้ว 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 ไปกันเถอะ อ่ะ ไปกันเลยนาตาลี อย่ามัวรีรอชักช้านะ โอ้ อันนี้ต้องดันเหรอหรือยังไง <laughs> กด อี เหรอ มันต้องดันจริงด้วย โรงเรียนนี้มันบ้าชัดๆ นี่มันอะไรเนี่ย มีแสงเลเซอร์ด้วย โอ้ถ้าโดนเข้าไปเนี่ยตัวแตกแน่นอนเลย ดังนั้นเราจะต้องหลบให้ได้ กับความที่เป็นสายลับมาสิบกว่าปีที่ฉันได้สั่งสมและเรียนมา ฉันจะต้องผ่านให้ได้ <laughs> ผ่านได้เลยจ้า นาตาลี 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 มาเร็ว เธออย่ามัวแต่กลัวสิ สงสารเจ้าจีดบ้าง จี๊ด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 ไม่ได้กลัวเลย โอ๊ย โอ๊ย ขอให้พระลงโทษเธออย่างหนัก เพราะเธอไม่ได้ใช้วิชาที่สั่งเรียนมา วิชาสายลับกับการกระโดดข้ามสายเลเซอร์ เธอนี่นะ เออผ่านมาได้แล้ว นาตาลีเราต้องขึ้นไปชั้นดาดฟ้า ไปกันเร็ว หรือไม่ก็ชั้นบน โอ้โห นาตาลีเธอต้องระวังนะ กับดักพวกนี้มันจะหนีบเราถึงตาย โอ้ นาตาลีเธอไม่ฟังฉันเลย ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก นาตาลีรอฉันด้วย อึชืบเย่ ว้ายตายต่อหน้าต่อตาเลยนะนาตาลี ฉันไม่ตายหรอกเพราะฉันเป็นสายลับที่เยี่ยมยอด ถึงแม้ว่าฉันจะได้เกรด F แต่การปฏิบัติฉันได้เกรด A บวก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 เลยนะ ชิบชิบ ชิบชิบอ่ะ โอ้ยเธอเก่งมากเลยล่ะนาตาลี ฉันดีใจด้วยนะ อันนี้มัน art class ฉันเกลียดวิชานี้มากๆเลย มันเป็นวิชาที่รวมกับนาฏศิลป์ ซึ่งมันมีหุ่นน่ากลัว นั่นไงฉันว่าแล้ว ฉันไม่ชอบเลยเจ้าหุ่นพวกนี้มันมีผีสิงล่ะ นาตาลีนาตาลี เธอระวังนะ ถ้าเธอโดนมันจับเข้าให้น่ะ มันจะกรี๊ดใส่หน้าเธอ ฉันเคยเจอมาแล้วล่ะ มันน่ากลัวมากเลย <laughs> ฉันบอกเธอไม่ฟังแล้วไงนาตาลี เออ ฉันกลัวคลาสนี้ที่สุดเลย แต่เพื่อสายลับ ฉันจะต้องผ่านที่นี่ไปให้ได้ ไปกันเลย จืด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  ย่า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  เย่ ฉันผ่านแล้วนะนาตาลี ฉันผ่านมาได้แล้ว ฉันผ่านความกลัวของตัวเองมาได้แล้วล่ะ แล้วเธอล่ะเมื่อไหร่จะมา เออเออเออถ้าฉันจับได้ฉันจะจับแกกินตับล่ะ <laughs> รีบมาเร็ว ระวังพวกหุ่นพวกนี้จับเธอนะ อุ้ยน่ากลัวจริงๆเลย ไปกันนาตาลี โอ้ นี่ห้องแดงนี่สำหรับอัดรูป แต่ฉันไม่สนใจหรอกนะ ฉันจะหนีจากที่นี่ไปให้ได้ เลเซอร์อีกแล้ว กระโดดข้ามมันเลย อึดชึบ ให้ตายเธอ พูดอีกรอบแล้วเนี่ย อ้าวนาตาลี เธอไปไหนเนี่ย อย่าตกไปหน่อย อย่าตกตรงกระจกนะ ถ้าเธอตกไปเธอต้องเจอครูสมศรีแน่ เปิดประตูเร็ว ประตูมันเปิดยังไงเนี่ย โอ้ยดันประตูก่อน เออเออ นาตาลี เธอจำคุณลุงสมปองได้ไหม เออ ฉันจำได้สิ คนที่เธอทำให้เขาถึงแก่ชีวิตใช่ไหมล่ะ เธออย่าพูดอย่างนั้นสิ มันเป็นอุบัติเหตุนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายหรือฆ่าเขาเลยนะ มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ ฉันแค่ไม่อยากกินแครอทที่อยู่ในจานข้าวของฉัน ฉันก็เลยเขี่ยแครอทลงบนพื้น แล้วคุณลุงสมปองก็เดินมาเหยียบจนหัวล้มฟาดพื้น แล้วเขาก็เสียชีวิตตรงนั้นพอดีเลย ต่อหน้าต่อตาฉันเลย ฉันกลัวมากเลย วิญญาณของเขาคงจะอยู่ที่นี่แหละ ยังไงซะ เราก็ต้องรีบหนีออกจากที่นี่ให้ได้ เพราะว่าคุณลุงเขาเฮี้ยนมากๆเลย งั้นเราไปกันเลยไหมล่ะ ก็ไปกันเลยสิ มัวรีรออะไรล่ะ ฉันกลัวมากเลยนะเนี่ย ถ้าคุณลุงเขาโผล่มา ฉันคงจะหวีดร้องแน่ๆเลย ฮึชึบ อย่าโดนสารเหนียวพวกนี้นะ มันเป็นกาวดักหนู ให้ตายเถอะ วิญญาณจริงๆด้วย คุณลุงสมปองคะอย่าทำหนูเลย หนูกลัวแล้วค่ะ หนูจะไม่เขี่ยแครอทลงบนพื้นอีกแล้ว และอาหารคุณลุงก็อร่อยจริงๆนะคะ เออ อย่าทำหนูเลยนะ ปล่อยหนูไปเถอะ ไม่ ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกไป โอ๊ย เราหนีออกมาได้แล้ว ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ เฮ้ย อัน อันนี้อะไรเนี่ย บ่อน้ำ ไม่ใช่บ่อน้ำนี่ นี่มันสระว่ายน้ำ เฮ้ย นาตาลี อะ นาตาลี เธอนี่ก็รีบจริงๆเลยนะ นาตาลี เธอว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ระดับนี้แล้วฉันเรียนสายละมาก็ต้องว่ายเป็นสิ ตามมาเร็ว ได้ได้เลย อึจึ๊บ อุ้ย บุ๋ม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  บุ๋ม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  หายใจไม่ออกโอ้ยฉันเกือบหายใจไม่ออกนะเฮ้ย เออจะไม่ชอบวิชาว่ายน้ำเลยนะเนี่ย ไปกันเถอะ อึดจึ๊บ นาตาลี นาตาลี มาทางนี้เร็ว มันคือประตูทางนี้ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ หรือไม่ใช่ โอ้ยทางนี้มันล็อกนะนาตาลี เราจะไปทางไหนดี นาตาลี เธอนี่ห่วงว่ายน้ำจริงๆเลยนะ น้ำแบบนี้ก็น่ากลัวจะตาย ระวังจระเข้อีก แล้วฉันด้วยนาตาลี ที่นี่มันที่ไหนเลยนาตาลี เธอจำได้หรือเปล่า นี่มัน หน้าโรงเรียนนี่ อุ้ยรีบไปเร็ว เราจะต้องไปขึ้นรถเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ หนีเร็วนาตาลี มันมากันแล้วล่ะเอ้ย พวกคุณครูใจร้าย อุ้ย คุณลุงสมปองก็มาด้วย อุ้ยวิญญาณเขาโหดเหี้ยมอำมหิตมากเลยเอ้ยขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ย ตายเลย ให้ตายเถอะนาตาลีไม่รอฉันเลย โอ้ยฉันกลัวมากๆเลยนะเนี่ย มันมืดไปหมดเลย เพื่อนบ้า เพื่อนนิสัยไม่ดี เออ ฉันกลัวจริงๆเลยเนี่ย พรุ่งนี้ก็ตามฉันไม่เลิกเลย ให้ตายเถอะ โอ้ยคุณลุงสมปองอย่าทำหนูเลย หนูจะกินผักจริงๆ หนูสัญญา รีบขึ้นรถรีบขึ้นรถเร็ว รีบไปจากที่กันดีกว่า ไม่ทำอะไรหนูไม่ได้แล้ว หนูจะไปจากที่นี่ โรงเรียนแห่งนี้ไม่ดี ไปสักทีสิรถก็ออกสักที ขณะนี้ได้ออกจากชานชาลาโรงเรียนแล้ว อยู่ในทุกอย่างอยู่ในความปลอดภัย ให้ตายเถอะในที่สุดฉันก็ออกมาจากที่นี่ได้สักที เดี๋ยวไปถึงที่หมายฉันจะบ่นนาตาลีให้ดู ไม่รอกันเลย เฮ้อ ให้ตายเถอะ ให้ตายรอบที่หนึ่งล้านแล้วเนี่ย ฉันจะติดคำนี้จริงๆเลย เฮ้ย เมื่อไหร่เราจะถึงสักทีเนี่ย นั่นไง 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 นาตาลีใช่ไหมน่ะ นั่นมันนาตาลี ชนมันเลย ชนมันเลย สมน้ำหน้าเจ้านางนาตาลี เพื่อนไม่รักดี ในที่สุดเราก็ออกมาจากที่นั่นได้แล้วนะนาตาลี คราวนี้เราก็จะมีความสุขในแบบของเราแล้ว คราวนี้เราก็จะไปรับงานและงานผจญภัยที่เราอยากทำได้แล้ว โอ้โห หมุนขนาดนี้ฉันจะอ้วก เออ ไหวไหมน่ะนาตาลี เฮ้ย พอมาถึงตรงนี้ฉันก็ดีใจจริงๆเลยนะเนี่ย งั้นวันนี้เราพอแค่นี้ดีกว่านะ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะไปผจญภัยกันต่อเนาะ ว่าไหมนาตาลี ใช่ใช่ ฉันว่าเราจะต้องออกไปสู่โลกภายนอกได้แล้ว ใช่ไหมล่ะเจ้าจี จีจีก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้ว อู้อู้
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการแคสครั้งแรกของบาสถ้าไม่ชอบตรงไหนสามารถติชมได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้บาสด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ